บ้าน 15 ล้าน โตโน่ ภาคิน เตรียมดองครอบครัวนางเอก ชีวิตดิ่งตั้งแต่ ป.3 ทำทุกทางเพื่อสัญญาลูกผู้ชาย บ้านใหม่ 15 ล้านโตโน่ ภาคิน หนีไปเมืองนอก 3 ปีหาเงินใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อ โตโน่ ภาคินช่วยปลดหนี้ให้แม่สำเร็จรวมทั้งสิ้นกว่า 18 ล้านบาทในระยะเวลา 5 ปีตามที่เคยสัญญาไว้เมื่ออายุ 10 ขวบบอกปลื้มมากอะไรที่ทำให้แม่มีความสุขได้ก็อยากทำ ต้องบอกว่าน่าประทับใจจริงๆกับความกตัญญูของหนุ่มโตโน่ ภาคินที่แม้ว่าที่บ้านของโตโน่จะติดหนี้มากถึง 18 ล้าน แต่โตโน่ก็ฟันฝ่าเก็บหอมรอมริบจนสามารถรวบรวมเงินและมาใช้หนี้แทนแม่ได้สำเร็จในระยะเวลา 5 ปี ดังที่โตโน่เคยสัญญากับคุณแม่เมื่อครั้งที่พ่อเสียชีวิต ถือเป็นการทดแทนบุญคุณท่านก่อนหน้านี้เวลาที่ท่านจะทำบุญ หรือซื้อของทำกิจกรรมใดๆเราก็โอนเงินไปให้ท่าน อะไรที่ทำให้ท่านมีความสุขก็อยากทำ ตอนที่ปลดหนี้ได้ ตนก็เข้าไปในบ้านและจับสิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างเลย เพราะนี่คือบ้านที่ไม่ใช่แค่คุณแม่และครอบครัวจะได้อยู่ นอกจากนี้โตโน่ยังเล่าให้ฟังถึงชีวิตสมัยเด็กว่า ตอนที่ตนเป็นเด็กนั้นที่บ้านเป็นหนี้และคุณพ่อเสียชีวิตตนสัญญาไว้กับคุณแม่ตอน 10 ขวบว่าจะเอาทุกอย่างคืนมาคำพูดนั้นมันฝังใจเรา เราไม่รู้หรอกว่าจะใช้วิธีไหน แค่อยากให้แม่สบาย พอโตขึ้นก็ทำให้มันเป็นจริง โดยเจ้าตัวเล่าว่าตอนเด็กพอโตก็ลองไปทำงานเมืองนอกไปเสิร์ฟอาหารที่เยอรมนีได้ 20 ยูโรต่อวัน 1,000 ไทย แล้วโชคดีได้ขัดห้องน้ำเพิ่มอีกได้เพิ่มอีก 20 ยูโร เพราะไม่มีใครทำเรายอมทำวันแรกที่ทำพูดไม่ออกไม่ว่ากลิ่นหรือภาพที่เจอว่ากูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนั้นอยู่ 3 เดือนเหมือน 3 ปีแล้วเราไปในปีที่อากาศหนาวที่สุดใน 50 ปีของเยอรมนีอีก แต่ไม่เคยมีความคิดว่าไม่น่ามา ไม่กลัวไม่มีความรู้สึกว่าลำบาก แต่แค่รู้สึกว่ากูต้องมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวพวกมึงแล้วแต่ทำงานเก็บตังค์คิดเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่ เก็บให้แม่อย่างเดียวจนกลับมาซื้อตู้เติมเงินมือถือให้แม่ 6 ตู้ ผมเคยทำงานแจกโบรชัวร์ผมไม่รู้สึกทุกข์หรือลำบากกว่าคนอื่นเลย ผมรู้สึกสงสารคนอื่นที่เขาลำบากกว่าผม ผมมองว่ามันคือชีวิตผม ผมไม่เคยแบมือขอใคร ไม่เคยคดโกงใคร ยืนด้วยตัวเองมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองได้ผมทำตรงนี้ผมจะได้สิ่งนี้ ผมทำสิ่งไม่ดีผมก็เจอสิ่งที่ไม่ดี แต่ทุกอย่างมันมาจากการกระทำของผม ผมก็พร้อมจะรับมัน ซึ่งจากการสู้ชีวิตทำงานทุกอย่างจนได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง ตอนนี้โตโน่ปลดหนี้และซื้อบ้านให้แม่แต่ชอบมีคนตั้งคำถามว่าดูเป็นคนดี ชอบทำบุญ พูดจาดีสุขุมคูลเป็นเฟคหรือเปล่าซึ่งโตโน่เผยว่าถ้าเฟคแล้วมันดีเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เฟคไปเหอะเราทำไม่ได้สำคัญว่าคนมองว่าเราเฟคหรือไม่เฟคมันสำคัญว่าเราทำอะไรถ้าคนมองว่าเราเฟคแล้วเราหยุดทำประโยชน์ก็คงไม่เกิดดังนั้นเรื่องการที่เราทำไปแล้วคนจะมองยังไงมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วแต่จะมองยังไงก็ได้และตอนนี้เองเรื่องความรักของเจ้าตัวก็ไปได้สวยเพราะล่าสุดเมื่อสิ้นปีก็ได้พาครอบครัวพร้อมหน้ากับครอบครัวแฟนสาวอย่างนิชาณัฐนิชาร่วมทำบุญและเที่ยวด้วยกันเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆรอลุ้นข่าวดีเลยขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจของพวกเราและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ